ข้าแต่พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ พระผู้บริสุทธิ์และทรงฤทธิ์อำนาจ ข้าพระองค์มาหาพระองค์ด้วยใจที่ถ่อมลง โปรดชำระใจของข้าพระองค์ให้บริสุทธิ์จากความโลภ ความอยากได้อยากมี อย่าให้ข้าพระองค์เป็นเหมือนปลิงที่มีสองปาก ที่ไม่เคยรู้จักพอ ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนใจข้าพระองค์ ให้มีใจที่พอใจในสิ่งที่พระองค์ประทาน ให้มีใจที่ชื่นชมยินดีในพระคุณของพระองค์ ให้มีจิตวิญญาณที่อิ่มในความรักและพระสัญญาของพระองค์ ขอทรงนำข้าพระองค์ให้เดินตามทางที่พระองค์ได้สร้างไว้ ทั้งในทางโลกและทางจิตวิญญาณ ขอให้ข้าพระองค์ใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย ที่ตรงตามน้ำพระทัยของพระองค์ ไม่ไหลตามความปรารถนาของเนื้อหนัง แต่ไหลไปตามพระประสงค์อันบริสุทธิ์ของพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์ทำงานรับใช้และดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญา และอยู่ในทางที่พระองค์ทรงโปรดปราน ขอทรงเปิดประตูแห่งพระพรที่เหมาะสมแก่ข้าพระองค์ และปิดประตูแห่งความโลภและความอยากได้ที่ไม่ใช่มาจากพระองค์ ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสอนข้าพระองค์ให้รู้จักพอในสิ่งที่ควรพอ และแสวงหาในสิ่งที่ควรแสวงหา คือแผ่นดินของพระองค์และความชอบธรรมของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน